ตอนนี้มาที่ โอ้โหลูกนี้โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยว่ายังไงเข้าซ้ายหลอกสับซ้ายยังอยู่สับซ้ายยังอยู่ โอ้โห มาแล้วตอนนี้ รุ่งอรุณหมายเลข3ตรงนี้ฟาวเสีย แล้ว
ครับฝากไปถึงแม่ค้าแม่ขายนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับเรื่องขยะนะครับขยะเขาจะมีถุงยางใหญ่อยู่กองเมืองการนะครับไอ้โบแมนถุงดำนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะ
ใส่ดูดิเนาะโอ้ย
ผมบอกผิด ขอโทษขอให้หลายครับ
ทีนี้ตัดมาที่สนามครับอิติอาคารามีพบกับ รุ่งอรุณ
ไม่ใช่ครับ ผมแม่นเสือแดงไม่ได้
ตอนนี้
2 ปีมันเป็น2ตัวเลย
ตอนนี้โกลเด้นบอยเปิดขึ้นมารุ่งอรุณว่ายังไงลูกนี้รุ่งอรุณมาที่หมายเลข55 55เจ้าเติ้ลว่ายังไง เรียบ ร้อย
1-0
นำไปแล้วครับ1-0ครับ ตอนนี้เป็นลูกตั้งเล่นครับขึ้นมาใหม่ครับของ เล่นใหม่ลูกครับลูกเพราะว่า มีผู้เล่นขึ้นไปสมทบในแดนบนครับ ต้องบอลต้องออกจากเท้าของผู้เล่นคนแรกก่อนนะครับเราค่อยเติมขึ้นไปในแดนรุกนะครับ ถ้าเป็นประตูก็ยกเลิกประตูนะครับถ้าในกรณีแบบนี้นะครับเพราะว่ามีผู้เล่นขึ้นไปสมทบในแดนบน <laughs> สองรอบแล้วนะครับ ให้เพื่อนเล่นก่อนนะครับบอลเราค่อยเคลื่อนตัวนะครับเพราะว่าเราขึ้นไปสมทบก่อนถ้าบอลเป็นประตูก็จะยกเลิกประตูนะครับ บอลต้องสัมผัสเท้าของฝ่ายตัวเองก่อนนะครับค่อยวิ่งนะครับ
อาจารย์ไม่ได้เงิน
ถ้าขึ้นอีกรอบหนึ่งนี้เราคาดโทษเลยนะครับ ตามกฎกติกานะครับเพราะว่าเราเตือนแล้ว โอเคครับประมาณนี้ครับแจ้งไปถึงผู้จัดการทีมทุกๆทีมและก็น้องๆหนูๆด้วยนะครับเพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีการประท้วงกันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีประตูไล่เสียกันเกิดขึ้นนะครับ แจ้งไปถึงผู้จัดการทีมด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาที่ สนามครับมาที่หมายเลข50ของรุ่งอรุณวางบอลยาวสาวลึกขึ้นมาว่ายังไงครับตรงนี้ยังไม่ออกยังเล่นได้อยู่ที่หมายเลข3ของรุ่งอรุณรุ่งอรุณว่ายังไงเบียดบังกับหมายเลข7โปปะ เรียบ ร้อยโอ้โห
ครับ 2-0ครับ
เจ้าเม มาเมเมกา โอ้โห 2-0ครับตอนนี้
เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึง5นาทีครับ
รุ่งอรุณขึ้นนำไปแล้วครับ
GDB โดนนำมาแล้วครับ2-0
เอาละครับตอนนี้เป็นของ โกลเด้นบอยอุบล ลูกนี้ว่ายังไงครับผู้รักษาประตูของรุ่งอรุณ มองดูเพื่อนแล้วครับออกมาที่เจ้าเมลเมกายังได้บอลอยู่ที่หมายเลข50ของรุ่งอรุณเจ้าโชคลูกนี้ ฟาวเสียแล้วหมายเลข11ครับ เจ้าแอมเมอร์ เจ้าแอมเมอร์ครับแดนลุกทุกกรณีครับ สัญญาณลูกหวีด ครับตอนนี้หมายเลข44เจ้า แอร์ฟอร์สวางมาไม่ถึงเพื่อนแล้วครับยกนิ้วโป้ให้เลยครับว่าสวยงามแต่ว่าผมเอาไม่ได้ขอโทษเพื่อนเหมือนกัน นะครับตอนนี้มาที่ ผู้รักษาประตูของโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยว่ายังไงครับถึงออกมายังไม่ผ่านลุงอรุณลุงอรุณโกลเด้นบอยว่ายังไงลุงอรุณโกลเด้นบอยไปแล้วเว้ยไปแล้ววะลูกนี้ได้เปรียบปล่อยให้ได้เปรียบของรุ่งอรุณยังตัดมาที่โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยว่ายังไงล่างเลยจี้จี้จี้ออกมาที่ ลุงอรุณลุงอรุณมองดูเพื่อนยังไม่มีใครเติมไม่มีใครแต่งไปเองก็ได้วัดเองพอมาเลยมาแล้วว่าตอนนี้ป้า เอาส่วนใหญ่กระแทกด้านหน้าของฝ่ายลุก ป้า เอาครับตอนนี้ เป็นลูกตั้งเล่นครับของ รุ่งอรุณเปิดมาที่เสาแรกไม่มีใครเติมไม่มีใครแต่งแล้วครับตอนนี้เสาแรกไม่มีเพื่อนแต่ยังได้บอลเป็นลูก corner kick ครับเป็นลูกทัดบอล ของรุ่งอรุณ เอาพี่น้องบีเวลาช่วยกันนะครับเนาะอย่าได้ให้ไม่ได้หลายที่สุดในมือนี้นะครับ ตอนนี้วางออกมาที่เจ้าเมกาว่ายังไง โอ้โห ลูกเตะไม่ร่วงครับลูกนี้ โอ้โห ครับตอนนี้มาที่ หมายเลข11ครับเจ้าแอมเมอร์หลอกมาหนึ่งจังหวะคืนมาให้เพื่อนยังไม่ผ่านรุ่งอรุณ มาแล้วครับตอนนี้ โค้ชเริ่มกระตุ้นแล้วครับของโกลเด้นบอย มาที่หมายเลข7ทุ่มมาให้เพื่อนที่หมายเลข12เจ้าโอลินออกมาที่หมายเลข9หมายเลข9เจ้าเข้มออกไปทางด้านขวาว่ายังไงโกลเด้นบอยว่ายังไงบิงมาที่หมายเลข4ยังไม่ผ่านรุ่งอรุณวางมายังติดหมายเลข45ออกข้างสนามไปครับเป็นลูกทุ่มครับของโกลเด้นบอย โดยหมายเลข14เจ้าอาชิ มาที่อาชิยังได้บอลอยู่ที่อาชิลากเลื้อยจี้มาลูกนี้ว้าวเสียแล้วครับรุ่งอรุณ ครับตอนนี้เป็นลูกตั้งเล่นครับของโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยว่ายังไงครับลูกนี้โดยหมายเลข9เจ้าเข้ม ใช่เจ้าเข้มไหม <laughs> มองดู กางเกงที่ หมายเลขที่กางเกงแล้วครับ มาที่ผู้รักษาประตูมองออกมาที่หมายเลข3ครับตัวเป้าของรุ่งอรุณยังได้บอลอยู่ที่ เจ้าแอม เจ้าแอร์ฟอร์สยังไม่ผ่าน โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยว่ายังไงหมายเลข7ยังได้บอลอยู่ยังเบียดบังคืนแสมาที่หมายเลข55เจ้า หมายเลข55ยังได้บอลที่โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยว่ายังไงที่หมายเลข11มองดูเพื่อนนะครับหมายเลข7เจ้า อภัส ออกมาที่หมายเลข6วางออกมายังไม่ผ่านโกลเด้นบอยรุ่งอรุณว่ายังไงครับรุ่งอรุณตรงนี้เจ้าเมกา ยังไม่เสียบอลแล้วครับตอนนี้ต้องไล่ให้เพื่อนแล้วครับบอลนำอยู่ 2-0 แต่ว่าความพยายามนี้ของเขานี่ไม่ลดละความพยายามเพื่อจะทำลูกเพิ่มนะครับของรุ่งอรุณมาที่โกลเด้นบอยที่หมายเลข9หมายเลข9เจ้าเข้มออกมาที่หมายเลข6หมายเลข6ว่ายังไง ออกมาวางลึกมาถึงผู้รักษาประตูของ รุ่งอรุณวางบอลยาวสาวลึกออกมาที่เจ้าเมกาหมายเลข3ของรุ่งอรุณออกมาที่เจ้าโชคไม่ใช่เจ้าโชคหมายเลข47ตรงนี้โอ้โห เจ้าบีม โอ้โห ตอนนี้ถึงแมตช์ที่2แมตช์ที่3นะครับก็เริ่มล้ากันแล้วนะครับตอนนี้ ออกมาที่รุ่งอรุณที่หมายเลข7เจ้าอาภัสมาที่หมายเลข6หมายเลข6ยัง หมายเลข5เจ้านัทว่ายังไงออกมาที่หมายเลข12โอลินออกมาที่หมายเลข7อาภัสว่ายังไงอาภัสว่ายังไงชิปมาลูกนี้ยังติดอยู่ครับเมกาอาภัส ออกัสน่าจะเป็นออกัสเนาะ มาที่ โอ้โหยังได้บอลอยู่ที่ของ แอมเมอร์ออกมาที่ออกัสว่ายังไงยังไม่ผ่าน โอ้โหหมายเลข44ออกมาที่เมกาไปแล้วเว้ยไปแล้วปั๊บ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 ไหลชนไหลได้เปรียบเล่นต่อไปปั๊บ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 เป็นบอลออกข้างหลังเป็นลูก corner kick ครับของรุ่งอรุณ
ต่อยล้ม มันจับแล้วมันก็ทุ่มกูเลย
เอาละครับตอนนี้ เป็นบอลเริ่มเล่นครับของ รุ่งอรุณ รุ่งอรุณว่ายังไงครับหมายเลข50เจ้าโชค หัวมาที่เจ้าเมกาชิปมา ยังเป็น super sub นะครับหมายเลข5ของ โกลเด้นบอย หมด เว้ยรากันครับครึ่งเวลาแรกครับ คู่ต่อไปนะครับเสียบนะครับอัครมีนะครับกับ
เฮ้ยเด็กวิ่งไล่ตามโอ้ยการ
จับมันเสียเวลา
ตอนนี้ เป็นลูกตั้งเล่นครับของ โกลเด้นบอยครับบุกจากซ้ายไปขวา รุ่งอรุณนี่ต้องบุกจากขวามาซ้าย ในจอของท่านละกันนะครับ เอาตอนนี้ มาที่ ลุงอรุณ ลุงอรุณครับมองดูเพื่อนแล้วครับตอนนี้มาที่เมกาว่ายังไงแล้วมึงแลนบักแลนแล้วไปบักหัวใจสะออนมาที่กลางสนามของโกลเด้นบอยโกลเด้นบอยลากเลยจีมาที่หมายเลข14 14ยังไม่ผ่านหมายเลข47ของลุงอรุณยังได้บอลอยู่ที่ลุงอรุณยังออกมา ออกข้างสนามไปครับเป็นบอลทุ่มครับของ โกลเด้นบอยครับ โกลเด้นบอยว่ายังไงทุ่มออกมาให้เพื่อนที่หมายเลข5วางออกมายังไม่ผ่าน รุ่งอรุณหมายเลข33คืนออกมาที่หมายเลข3ลูกนี้ว่ายังไง ฟาวเสียแล้ว
9
ครับตอนนี้มาที่ ครับตอนนี้ตัดมาที่สนามครับของโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยว่ายังไงครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูออกมาทางด้านกลับขวามาให้เพื่อนหมายเลข14ของ โกลเด้นบอย มายังได้บอลอยู่ที่หมายเลข12 12ยังได้บอลออกมาที่หมายเลข5หมายเลข5ว่ายังไงครับลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ที่โกลเด้นบอยหมายเลข8กระโดดมาลูกนี้ออกข้างสนามไป
มีเอามือมาใส่ทำไม มีกา
อเมริกา ที่ไหน
ครับตอนนี้เป็นลูกทุ่มครับของรุ่งอรุณหมายเลข44ออกมาที่หมายเลข33ไปแล้วเว้ยไปแล้ว ยังได้บอลอยู่ลูกนี้ว่ายังไงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นโป๊ะปะโป๊ะปะว่ายังไงรุ่งอรุณโกลเด้นบอยรุ่งอรุณโกลเด้นบอยชงมาได้ว่ายังไงโกลเด้นบอยยังได้บอลอยู่ที่ของรุ่งอรุณหมายเลข33ของรุ่งอรุณมองดูเพื่อนมองไปเองแล้วครับตอนนี้คืนออกมาให้เพื่อนยังไม่ทันโกลเด้นบอยเอาเว้ยเอาวะมาเว้ยมาวะปั๊บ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 วางบอลยาวสาวรึกขึ้นมาจนถึงผู้รักษาประตูของ รุ่งอรุณครับ ตอนนี้ รุ่งอรุณวางมาที่หมายเลข3ตัวเมกาเจ้าเมกาเหยียบบอลล้มลูกนี้ ป้า เสียแล้วไปเกี่ยวขาเพื่อนไว้ไม่ให้เพื่อนเล่นบอล ตอนนี้เป็นบอลของโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยว่ายังไงครับลูกแรกต้องมาก่อนแล้วครับโกลเด้นบอยกระตุงแรกต้องมาแล้วกระตุงแรกต้องมากระตุงที่สองแล้วก็จะตามมาเองว่างั้น ครับตอนนี้ เป็นของ ลุงอรุณครับผู้รักษาประตูปล่อยให้หมายเลข 44 ครับเอาขึ้นมาเล่น เจ้าแอร์ฟอร์สออกมาที่เจ้าเมกาหมายเลข 3 ออกมายังไม่ผ่านโกลเด้นบอยสกัดออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มครับของลุงอรุณลุงอรุณหมายเลข 3ครับเจ้าเมกา ออกมาให้เพื่อนหมายเลข 45 ทุ่มออกมาให้เจ้าเมกาตัวเดิมมาที่เจ้าโชคว่ายังไงเจ้า
บันทึกวิดีโอไม่ได้ไลฟ์
เติ้ล เอาละครับตอนนี้ออกมาที่โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยหมายเลข 12 ไปแล้วครับนี้ไอ ลินมาที่ลุงอรุณลุงอรุณว่ายังไงมาที่เจ้าเมกาออกมาลุงอรุณลากเลยจี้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 มาโกลเด้นบอยโกลเด้นบอยไปแล้วไปแล้วปั๊บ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 ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันเปิดมาที่เสาแรกยังไม่มีใครเติมไม่มีใครแต่งลุงอรุณไปเว้ยไปว่ะเอาเอาว่ะเอาเว้ยเอาว่ะเอาเว้ยเอาว่ะลุงอรุณเอาเว้ยเอาว่ะลุงอรุณลุงอรุณโกลเด้นบอยลุงอรุณโกลเด้นบอยบอกมาทางด้านกับซ้ายหมายเลข55โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาไปเข้าซ้ายไปเองนักเลงพอโป๊ะปะโป๊ะปะเสาไว้ไงลูกนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นอกจากหน่อไม้และเครือยานาง โอ้โหครับลูกนี้ของโกลเด้นบอย ยังเป็นผู้รักษาประตูวางบอลยาวสาวลึกออกมายังไม่ผ่านลุงอรุณหมายเลข33เจ้าปัน ออกมาที่โกลเด้นบอยหัวต่ำออกมาที่หมายเลข13ครับออกมาที่ เจ้าภูริว่ายังไงคึงออกมาที่หมายเลข12เจ้าโอลิสว่ายังไงออกมาที่หมายเลข11ยังไม่ผ่าน ลุงอรุณหมายเลข33เจ้าปันเจ้าปันออกมาให้เจ้าเมกาดึงเข้าซ้ายดึงเข้าขวายังไม่ผ่านโกลเด้นบอยเจ้าปันว่ายังไงเจ้าปันไปเองไม่ได้ยังไม่ผ่านโกลเด้นบอยสกัดออกข้างสนามไปเป็นบอลทุ่มครับของลุงอรุณ
GDB ยังตามหลังอยู่ครับ
คู่ต่อไปครับเชิญเลยนะครับเข้าแถวเลย ระหว่างเสียบอะคาเดมี่ครับพบกับนาเรืองอะคาเดมี่ เอาครับตอนนี้มาที่ ลุงอรุณหมายเลข55เปิดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านโกลเด้นบอยออกมาที่หมายเลข11ว่ายังไงครับเจ้าแอมเมอร์ยังไม่ผ่านลุงอรุณยังได้บอลอยู่ที่หมายเลข5เจ้านัดว่ายังไงลากเลื้อยมาลูกนี้ สกัดออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มครับของลุงอรุณ โดยเจ้าปัน ทุ่มออกมาให้เจ้าเมกาหลอกมายังไม่ผ่านเจ้านัด ว่ายังไงออกมาที่เจ้าแอมฟอร์สแอร์ฟอร์สวางออกมาที่หมายเลข48ว่ายังไงลูกนี้ยังได้วันอยู่ที่เจ้าอะตอมของลุงอรุณ โอ้โหสกัดออกข้างสนามไปเพื่อความปลอดภัยครับหนีบอลไปแล้วครับลูก เตะไปยังถูกไหนใช้ทองเจ้า ครับตอนนี้ยังเป็นลูก ทุ่มครับของ โกลเด้นบอย อ๋อครับตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้ลากเลื้อยมาที่โกลเด้นบอยยังไม่ผ่านลุงอรุณหมายเลข48ของลุงอรุณทุ่มเข้ามาโกลเด้นบอยโกลเด้นบอยวางมาที่เสาสองเจ้า โอลิฟหมายเลข4ว่ายังไงเจ้าโฟร์ว่ายังไงคืนออกมาให้เพื่อนหมายเลข9ยังไม่ผ่าน เจ้าเข้มมาที่เจ้าเมกาเอาเว้ยแลนมึงแลนบักแลนโลเวอร์ไปมึงไปบักหัวใจสอน ยิงไม่ยิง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 เรียบร้อย go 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 โอ้โห3-0ครับ โอ้โห ไม่พักไม่ผ่อนแล้วครับตอนนี้ของ ลุงอรุณแล้วครับ
โดนสวนกลับครับ
3-0แล้วครับตอนนี้
GDB UBON 3 เม็ดแล้วครับ
อยู่ในช่วงท้ายๆเกมแล้วครับของครึ่งเวลาหลังครับ ระหว่างโกลเด้นบอยกับลุงอรุณ
อ้าวครับมีการโขเข้าประตูตัวเองครับ ตามมาแล้วครับ1-3ครับ GDB
ทีข้าไม่ว่าทีข้าเองนะเว้ย ตอนนี้ตีไข่แตกแล้วครับตอนนี้1-3อยู่ในช่วงท้ายๆเกมนะครับของครึ่งเวลาหลัง ครับตอนนี้เล่นขึ้นมาแล้วครับตอนนี้โกลเด้นบอยออกมาที่หมายเลข14 14อาชิยังไม่ผ่านหมายเลข51ของลุงอรุณยังได้บอลอยู่ที่ของโกลเด้นบอยมาที่เจ้า แอร์ฟอร์สสกัดออกมาที่ข้างสนามเป็นของพี่ชายทองโอ้ไม่ใช่ มาที่ โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยหมายเลข14ว่ายังไงครับน้องอาชิลูกนี้ฟาวเสียแล้ว ตอนนี้เป็นลูกตั้งเตะครับของโกลเด้นบอยลูกที่2จะมาหรือไม่มายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้ยังได้บอลอยู่ที่ลุงอรุณหมายเลข45วางบอลยาวมายังไม่ผ่านโกลเด้นบอยโกลเด้นบอยว่ายังไงลูกนี้ยังได้บอลอยู่โกลเด้นบอยหมายเลข14วางบอลยาวมาลูกนี้ผู้รักษาประตู เข้าซองแล้วครับลูกนี้ วางออกมาที่เจ้าเมกาหมายเลข3ของลุงอรุณลูกนี้ว่ายังไงยังได้บอลอยู่ที่เจ้าเมกาดึงมาลูกนี้ ฟาวเสีย แล้ว ตอนนี้รุ่งอรุณครับ
น่าจะเป็นช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วครับ
ตอนนี้วางมาลูกนี้ยังเป็นลูกตั้งเล่นครับของโกลเด้นบอย ถ้าแต้มเท่ากันนะครับในสายนะครับแต่ละสายนะครับเราจะจับฉลากเท่านั้นนะครับไม่นับลูกได้เสียนะครับ ตอนนี้ตัดมาที่ของโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยว่ายังไงครับลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ ปล่อยบอลออกข้างหลังไปครับ หมด เวลาการแข่งขันครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ตอนนี้รุ่งอรุณนะครับชนะ แพ้1ชนะ2นะครับ มี6แต้มนะครับตอนนี้รุ่งอรุณในสาย B และก็สาย A นะครับ ตอนนี้ราชันอะคาเดมี่แข่ง3นัดนะครับมีอยู่6แต้มนะครับ MY Family นะครับสาย A นะครับ จะมีอยู่4แต้มนะครับแล้วก็กระแอกยูไนเต็ดจะมีอยู่1แต้มนะครับนาควาย B ยังมีอยู่0แต้มนะครับยังไม่ได้ชนะนะครับ แล้วก็สาย B นะครับ กลางอะคาเดมี่มีอยู่3แต้มนะครับโกลเด้นบอยมีอยู่3แต้มนะครับ เชิญเลยครับทีม เสียบ